ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใคร รู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้ายเธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจเราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนร้ายหรือดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไรต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝ กไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายคงได้รู้กันนาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น คือสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อวุฒิ อยู่กิลด์แก๊งสามช่า วันนี้จะมาร้องเพลงเพื่อถ่ายดาบ เก้าเจ็ดบวกสิบ คืนจากกัปตันอ้นครับ เรามาฟังกันดูนะครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวคืนนี้เราจะเบี้ยวเขาและทุบหม้อข้าวตีแมงฝ่าวงรอบยุยงานข้าศึก นึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นสองมือ ถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก
เอ้ยต่อดิ ต่อดิ
เฮ้ยไปดิยาวดิยาวไปยาวไป
ต่อดิ
เฮ้ย เจ้าดาบคืนเปล่าเบล
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้สองมือถือดาบเลยจะเอาดาบคืนเปล่า
เร็ว <laughs> เออต่อดิเร็ว
แม่มาแป๊บนึง
เอาไอ้สัส
แม่มาแม่มาเดี๋ยวก่อน
<laughs> ว่าแม่แม่มาแน่เลย